สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้วันศุกร์นะครับ ก็จะพามาชม รุ่นต่อรุ่นนะครับจิ้งหรีด ทองดำทองแดง จากรุ่นต่อรุ่นนะครับ แล้วก็จะมี ส่งมอบความอร่อย ให้กับ FC ทุกท่าน ช่วงต่อช่วงรุ่นต่อรุ่นนะครับ จะทำให้ FC ทุกท่าน หยุดความอร่อยไม่ได้ หรือ ไม่ให้หยุดความอร่อยนะครับของฟาร์ม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ บางบ่อก็ จะขึ้นมา บ่อโน้นนะครับบ่อนี้รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ4บ่อ